สวัสดีครับ ผมพี่นัทจากเพจ อาร์ ซี วัน แอนด์ ทู และช่อง YouTube Pro nut rc นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ได้ของเล่นเจ๋งๆมาอีกตัว นี่นี่นี่เป็นตัวนี้นี่นะครับ มันคือเรือ jet boat บังคับจากค่าย ดับเบิลยู แอล นะครับ รหัสของเขาคือ เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ รุ่นนี้นะครับ กล่องอุปกรณ์ที่เขาให้มาคือกล่องนี้นะ อันนี้คือคืออุปกรณ์ที่เขาให้มาเป็น packaging เขาเลยนะครับ จะมีกระเป๋าใส่ให้นะครับ ผลิตด้วยกันทั้งหมดอยู่ สอง สีนะครับ จะมีสีนี้นะครับรุ่นนี้สีเหลืองนะครับ ขนาดตัวลำนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนน่าจะได้นะครับ จากหัวถึงหางนี่ประมาณ ยี่สิบ เซนไซส์ก็มินิมินิน่ารักนะครับ ที่สำคัญเรือรุ่นนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เป็น speed control และเลี้ยวนี่เลี้ยวเจ็ตตัวนี้ด้วยระบบ servo นะครับ รีโมทก็มาเป็น สองจุดสี่ แบตนะครับ แบตรุ่นนี้จะมาเป็นแบต ลิเธียมไอออนนะครับ สอง เอส นี่ก้อนขนาดนี้ นี่จริงๆแล้วผมมองแล้วใช้กับ LiPo ก็ได้น้ำหนักก็จะเบากว่านะครับ แต่ถือว่าเขาให้แบตมาเจ๋งอยู่นะครับ แล้วก็พร้อมกับสายชาร์จ ยู เอส บี เป็นเรือพร้อมเล่นนะครับ นี่สายชาร์จ ยู เอส บี เขาอ่ามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องตัวต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของฐานวางเรือนะครับ แล้วก็เป็นพวกอ c เซสซอรี่แล้วก็ประแจ L นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับอ่าดูรีโมทเขานี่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 รีโมทผมชอบมาก เจ๋งอยู่ เป็นทรงนี้จับถนัดเลยนะครับ นี่ สังเกตนะครับ ขนาดโอเคเลยนะครับ ไกก็ถือว่านิ่มพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นโฟมเกาะๆนิ้วอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ ใช้ถ่าน เอ สองก้อนนะครับ อ่า ตัวต่อไปก็คือเรื่องของสีนะครับ ที่ผมเอาหยิบให้ดู นี่นี่สีเขาผลิตด้วยกันสองสีแล้วแต่คนชอบนะครับ สีเหลือง สีแดงฮะเห็นไหมโอเค จะมาทดสอบเลยเปลี่ยนที่รีวิวนะครับ ดู location ฝนตก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปซัดเรือกัน ครับมาดูขั้นตอนวิธีการเปิดฝาเรือนะครับ จะมีตัวเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังบิดออกมานะครับ นี่ จากนั้นเปิดฝา แล้วก็ค่อยๆโยกดึงออกมานะครับ ดึงมานิดนึงเนี่ยก็หลุดก็หลุดแล้ว ติดติดเล็บไม่มีตึ๊บนี่แค่นี้เองนะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ด้านในนะครับ ถ้าเราต้องการจะถอดมาแค่แค่ดันออกมาแค่นี้เองเนี่ยถือว่าหลุดแล้วใช้ได้แล้วนะครับ โดยพื้นที่เขาเล็กนิดนึงนะครับปึ๊บไม่ถนัดอ่าละนี่ออกมาแล้วเขย่าเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยออกมาแล้วนะครับ มาผมเอาก้อนนี้ชาร์จไปแล้วเมื่อกี้ก้อนนู้นไม่มีไฟ อันนี้ผมชาร์จมาแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเรียบร้อยแล้ว ล็อกใส่ที่ดีมันจะมีที่วางนี่กดลงไปปุ๊บ มันจะอยู่ในร่องพอดีเลยนะครับ แล้วก็กดปิดไปนี่ใช้ได้แล้วไปโอเค ข้อดีของ jet boat อีกอย่างนะครับ คือความปลอดภัยนะครับและสำหรับน้องๆหนูๆที่อยากเล่นนะครับ คือมันปลอดภัยไงใบนะครับใบพัดเขาจะไม่มีเพราะนั้นเนี่ยมอเตอร์มันทำงานไปแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวมันไม่บาดมือแน่นอนนะครับโอเคอันนี้ผมเสียบแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ นี่นี่จะมีไฟข้างหน้านี่สังเกตข้างบนนะมีไฟด้วย โอ้ฟ้าร้องระวังหลุมนะระวังหลุมระวังหลุมโอ้ยน้ำเต็มสลิง สวิตช์ on off อยู่ด้านนี้นะครับนี่ที่เราเปิดปุ๊บเดี๋ยวเราเช็คระบบนะซ้ายขวามาโอเคมีปุ่มซับทิมได้ไหม อ๋อปุ่มนี้ซับทิมนะครับ ซับทิมได้ตรงนี้นะครับ ปาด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  จะล่วงลงน้ำไหมเนี่ย
อืม ไม่ได้เอาแบตมา
ข้อดี jet boat น้ำตื้นๆก็ไปได้นะครับไป โอ้โห อ๋อมีถอยหลังด้วยมีถอยหลังด้วยนะครับเดินหน้าเป็น speed control นี่คือจะไปช้าๆได้นะครับลักษณะนี้ นะ นี่เลี้ยวนะครับ โอ้น่ารักอ่ะเนี่ยวิ่ง
ไม่ต้องไปไกล
ป๊าด อ่าเข้าตรงหญ้า ข้อดีอย่างหนึ่งของ jet boat คือ ไม่ต้องกลัวเรื่องหญ้าพันนะครับนี่ เพราะใบพัดมันอยู่ในในในลำลำเรือนะครับ โอ้โห แหวกหญ้าเข้ามาแป๊บเนี่ยขึ้นตลิ่งมาเลยนะครับไม่ต้องกลัวเพราะอะไร ใบพัดมันไม่มียังไงมันก็ไม่พังนะครับเนี่ยดันขึ้นตลิ่งมาเลยแหวกเข้ามาเลยนะครับคงเห็นแล้วนะครับว่าเรือ jet boat รุ่นนี้วิ่งยังไงวิ่งเนียนขนาดไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผมบอกเลยเนียนมากนะครับและที่สำคัญคือน้ำตื้นๆเขาก็เล่นได้นะครับไม่ต้องห่วงว่าน้ำไปเล่นเรือแล้วเอ้ยต้องน้ำลึกจริงๆน้ำแค่นิ้วสองนิ้วเนี่ยเรือลำนี้เล่นได้สบายเลยนะครับอย่างเงี้ยเป็นกอหญ้าแล้วมีน้ำเนี่ยผมแหวกหญ้าเข้ามาได้เลยนะครับสบายมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องขยะไปพันใบนะครับเพราะว่าเขาจะมีตัวดักอยู่ข้างใต้นี้น้ำจะถูกดูดจากข้างใต้แล้วพ่นออกไปด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสใบที่จะปะทะกับสิ่งสกปรกผมว่าน้อยนะครับยกเว้นเป็นเศษเล็กๆซึ่งเศษเล็กๆเข้าไปปุ๊บเขาก็จะยิงคายออกไปอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงอันนี้สบายใจได้นะเป็นเรืออีกรุ่นที่น่าสนใจอยู่นะครับโอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย